ทุกคนหนูว่าจะดูโฆษณาแกร็บตัวใหม่นะคะ ได้ข่าวว่ามันตลกมาก คนดูอีกทีเลยได้ปะ
หัวหน้าคะกลางวันกินอะไรดีคะ
ข้าวมันไก่ปากซอยเหมือนเดิมก็ได้
ก็ไม่ผิดค่ะแต่พี่สั่งได้ดีกว่านี้ส่งฟรีด้วยนะคะ พี่นอนเดี๋ยวก่อน
นี่สั่งว่าเที่ยงน่าเบื่อจนน้องต้องเตือนสติแล้วเหรอเนี่ย
กินใกล้ๆไม่ผิด แต่มันไกลได้กว่านี้
ขาไก่ปี๊บร่วมสาบานของคณะ สืบทอดมาตลอด 30 ปี พวกคุณต้องหมอบกินด้วยกัน จะได้รักกัน เข้าใจไหม
มันก็30 ปีแล้วนะพี่ ไม่เบื่อหรอ
เออ จริงด้วยว่ะ เพิ่งคิดได้
กินเดิมๆไม่ผิด
แต่มันใหม่ได้กว่านี้
เซอร์ไพรส์วันนี้ผัดไทยอีกแล้วจ้ะลูก ของคู่คนไทยกินได้ไม่มีเบื่อใช่ไหมล่ะ
ฉันอยากออกไปเห็นโลกกว้างบ้าง
น้องตาลอยแล้วแม่ แม่ต้องปลูกฝังจินตนาการให้น้องด้วยฉันหลงลืมที่จะฟังเสียงของลูก นี่ฉันเป็นแม่ที่ไม่ดีใช่ไหม
คุณแม่ก็ไม่ได้ผิด
แต่มันล้ำได้กว่านี้
เพื่อพิสูจน์ว่าเราเป็นหัวหน้าที่ดีก็สั่งให้เด็กมันดูหน่อยราดหน้าหมูนุ่ม
เมื่อวานเพิ่งกินค่ะ
แกงส้มชะอมทอดปลาเรือง
วันก่อนเพิ่งกินค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหัวถนน
ไปอีกค่ะ ได้อีกค่ะกาจะตบส่งฟรีด้วยนะคะ พี่เนยเขาบอกว่าคิวตอนจบไม่
ส่งฟรีด้วยนะคะ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งหน้ามอ
โอ้กว่าปีเดียวไม่ได้รู้เยอะกว่าจริงด้วย
สเต็กสเต็กตรงข้ามมอ
แบบนี้เข็มรุ่นไม่รู้จะเอาไปทำไม
ตำนัวเยี่ยมมอ
นี่โลกพี่จบแค่แถวหน้ามอใช่ไหม ขอไกลกว่านี้ได้ไหมคะ
ตัวช่วยเหรอแม่ ไม่ต้องกะเพราไก่ไข่ดาวข้าวผัดหมู โอ้ยแม่หนูขอโทษด้วยแม่ด้วยไม่ ต้มถั่วเขียวผัดถั่วงอก แกงจืดหมูสับไข่เจียวหมูสับตับไทย
อย่าดื้อเลย ให้ Grab Food มอบอิสรภาพให้เถอะ
ข้าวหน้าวากิวโปะไข่เยิ้ม on top สาทรเหนือ
โอ้ตอนนี้มีโปรลด 50% พอดีด้วย
ไม่น่าเชื่อว่าเราคิดได้
อ่ะ พี่เนยถึงคิวแล้วส่งฟรีด้วยนะ
เกาเหลาปูม้ายำแหนมร้านส้มตำลึกลับในซอยลึกบ้านแม่ขักหางดงร่วมสาบาน
อ่ะพี่เขาพัฒนาละหนึ่งแถมหนึ่งพอดี เลี้ยงได้ทั้งรุ่นเลยค่ะพี่
ไก่คิกคิกซอสซีฟู้ด mayo ปรุงรสแซ่บด้วยซอสน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบไทยทำเมนูอะไรแม่ มีจริงปะเนี่ย ประชดปะเนี่ย อันเนี้ยลูก มีอีก 40 กว่าอัน เมนู signature เฉพาะที่ Grab Food
สั่งเลย GrabFood มาส่งค่ะ
เออส่งถึงในบ้านเลย
อิสรภาพทางการกินให้กับคุณ พี่ social distance ห่างนิดนึง ให้ GrabFood มอบอิสรภาพทางการกินให้กับคุณ หนูลืม เลิกกินตามใครโจทแบบ เลิกสั่งตามใครแล้ว เลิกกินตามใครแล้วกดสั่งตามใจสั่งเลย Grab Food
ชอบความขับต่อยหลังมากอะ เออตลกอะ
ถึง10
ส่งฟรีด้วยนะเจอพี่เนยครั้งหน้าหนูจะพูดประโยคนี้